ในบทที่เจ็ดพูดถึงน้ำท่วมโลกพระเจ้าตรัสกับโนอาห์ว่าเจ้าและครัวเรือนของเจ้าทั้งหมดจงเข้าไปในเรือเพราะคนในชั่วอายุรุ่นนี้เราเห็นว่าเจ้าเป็นคนชอบธรรมต่อหน้าเราจงเอาสัตว์ต่างๆเนี่ยเข้าไปในเรือด้วยอย่างละคู่แต่ว่าสัตว์สะอาดนี่เอาไปเจ็ดคู่ส่วนสัตว์ทั่วๆไปเนี่ยเอาไปอย่างละคู่มีสองคำถามคำถามแรกทำไมต้องเอาสัตว์สะอาดไปมากกว่าสัตว์ธรรมดา เพราะว่าพระเจ้าชอบสะอาด เพราะว่าเวลาโนอาห์ออกจากเรือใช่ไหมเขาเอาแกะถวายเป็นเครื่องบูชาใช่ไหมคืนถ้าเอาไปสองตัวเนี่ยเรียบร้อยถวายตัวหนึ่ง แกะคงจะสูญพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้วนะพอเก็บเอาไว้เป็นถวายเป็นเครื่องบูชาต้องเอาไปเกินนิดหนึ่งนะเผื่อเอาไว้คำถามที่สองโนอาห์จะรวบรวมสัตว์ทุกชนิดเข้าไปในเรือได้อย่างไรเคยคิดไหมแค่ตามจับกระรอกจับกระต่ายอีกใช่ไหมเขาจะเอาสัตว์มันไม่ใช่แค่ยี่สิบชนิดนะมันโอ้มากมายมหาศาลเนี่ยแล้วจะเข้าไปในเรือไม่ต้องถามว่ายัดเข้าไปยังไงนะเอายัดคงจะได้เมื่อกี้คำนวณนะมันก็ใหญ่ทีเดียวตู้คอนเทนเนอร์พันกว่าตู้แต่ว่าแล้วไปจับมาหมดได้ไงอ่ะเออใครช่วยผมหน่อยทำยังไงดีตอนนั้นไม่กลัวใช่ไหมอ่าแค่ไม่กลัวไปตามหามันก็พอสองหมื่นชนิดเนี่ยไปตามที่ไหนนะ ถูกต้องแล้วก็ถูกใจด้วยประโยคสั้นๆแต่ว่าครอบคลุมคือว่าถ้าพระเจ้ามีปัญญาให้น้ำท่วมโลกได้ใช่ไหมมีเหรอพระเจ้าจะไม่มีปัญญาให้แพะสองตัวนั้นมันก็เดินมาหาใช่ไหมแกะนั้นก็เดินมาหมาป่ามันก็เดินมาคงจะมาหาโนอาห์เป็นคู่ๆอ่ะแล้วก็พระเจ้าเตรียมให้เพราะว่า อันนี้มันเกินกำลังของมนุษย์แล้วไงไม่มีทางอย่าว่าแต่มนุษย์แค่ครอบครัวเดียวเลยนะมนุษย์พันครอบครัวยังจับมาไม่หมดเลยใช่ไหมถ้าต้องไปตามหาไปแต่คงเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าที่ส่งพวกนั้นมาซึ่งถ้าดูแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยเรื่องอื่นยากกว่าตั้งเยอะใช่เช่นเรื่องน้ำท่วมทั้งโลกเนี่ยยากกว่าตั้งเยอะดังนั้นก็สามารถตอบคำถามนี้ได้เอาแล้วสัตว์มันอยู่ด้วยกันเนี่ยแกะมันอยู่ข้างๆสิงโตมันจะเหลือไหมใช่เนี่ยใช่ไหมอย่างที่อธิบายก่อนหน้านี้เนี่ยการกินอาหารเนี่ยของมนุษย์ไม่กินสัตว์ทำนองเดียวกันดูเหมือนสัตว์ในช่วงเวลานั้นก็ไม่กินกันและกันแต่ว่าพอหลังจากน้ำท่วมโลกเป็นต้นมาเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปและขณะเดียวกันพระเจ้าคงจะมีวิธีทำให้มันสงบสติอารมณ์ไม่วุ่นวายไม่บินไปบินมาไม่โอ้โหแต่คงจะทำอะไรบางอย่างกับมันเป็นพิเศษด้วยมันเป็นกรณีพิเศษเราก็เลยยากนักที่จะอธิบายได้ครบถ้วนแต่ว่าอธิบายกว้างๆก็คือว่ามนุษย์เนี่ยไม่กินสัตว์เราก็เลยอนุมานคร่าวๆได้ว่าสัตว์เวลานั้นไม่น่าจะกินกันด้วยเช่นเดียวกันเมื่อโนอาห์อายุได้หกร้อยปีวันนั้นน้ำพุก็พุ่งมาจากใต้บาดาลแล้วช่องฟ้าก็เปิดออกฝนตกมนุษย์ก็ตกใจมากเกิดมาไม่เคยเห็นฝนตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่ปู่ย่าตายายไม่เคยพูดมันอะไรก็มีน้ำลงมาจากฟ้าได้ด้วยนะเพราะก่อนหน้านี้บอกว่าไม่มีฝนตกบนแผ่นดินแล้วฝนก็ตกหนักสี่สิบวันสี่สิบคืนน้ำก็ท่วมแผ่นดินไม่ใช่แค่ตกมาทางนี้คือข้างบนก็ตกมาข้างล่างก็พุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาแล้วน้ำท่วมแผ่นดินอยู่หนึ่ นึ่งร้อยห้าสิบวันในบทนี้การสร้างเรือตามคำสั่งของพระเจ้าก็ได้ช่วยครอบครัวของโนอาห์ให้พ้นภัยแต่ดูเหมือนว่าแม้การสร้างเรือจะสำเร็จแต่การช่วยโนอาห์ให้รอดมันมีบางอย่างที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการเชื่อฟังพระเจ้าถ้าพระเจ้าบอกว่าให้เข้าไปในเรือตอนนี้ไม่เอาอย่างช่วงนี้ติดธุระอะไรต่างๆอยู่เนี่ยอาจจะไม่รอดก็ได้นะเพราะต้องเข้าไปต้องรวบรวมสัตว์ต้องปิดเนื่องจากเขาเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าวันนั้นเมื่อน้ำท่วมโลกมนุษย์ตายหมดมนุษย์เชื้อสายของทุกเชื้อสายตายหมดเหลือแต่เชื้อสายของโนอาห์อย่างเดียวเท่านั้นในวันแห่งการพิพากษาของพระเจ้าก็เช่นกันมนุษย์ทุกเชื้อสายตายหมดจะเหลือเชื้อสายเดียวเท่านั้นคือเชื้อสายของพระเยซูในวันแห่งการพิพากษาคนเหล่านั้นที่เป็นคนของพระคริสต์เท่านั้นถึงจะรอดปลอดภัยได้เมื่อการพิพากษาของพระเจ้ามาถึงไม่มีผู้ใดรอดได้นอกจากผู้ที่อยู่ในพระเมตตาของพระเจ้าเท่านั้น